สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมการทำอาหารกับ คุณสับปะรดสกระทะทองแดงกันสุดท้ายกันแล้วนะ สุดท้ายที่คลิปสุดท้ายสุดนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นกันอีกเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะก็มาแล้วค่ะ ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เย้
โอเค ต้มได้
ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ให้พูดได้เลย นะอันนี้ไก่เราจะไป
เอาไปมีด
เอาไปสับ ทุบ
จริงเลย
กับ อ้าวแล้วทำไมกินเนื้อดิบด้วย เนาะ อันนี้นะคะจะทำสี เอาประมาณที่ เอาเท่านี้พอแล้วกันค่ะ
ทำไมไม่เอาเยอะๆอ่ะ
มันไม่ค่อยอร่อยนะ มาแล้วก็ทำอย่างนี้เลย ทีนี้ก็ใส่เกลือนะ น่าอร่อยเนาะอยากกินอ่ะน้องๆเนาะ
ใช่ ไม่เคยกินมาตั้งนานแล้ว
นะคะเราเคยกินสเต็กมาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
สเต็กอร่อยมากแบบโอ้สองถ้วยเลยนะเนี่ย
ถ้าสปาเกตตี้ล่ะ
สปาเกตตี้ก็อร่อยแต่เส้นมันแข็งนิดนึงอ่ะ นะ แล้วอันนี้จะทำยังไงดีเนี่ยเอาไปทอดก็แล้วกันไปทอดหมดเลยแล้วกัน เนี่ยอันนี้เอาไปทอดหมดเลยเหรอ โอเคบีบมะนาวหน่อย เย้ นะแค่นี้พอแล้วกันนะ โอเคค่ะเมนูที่สุดท้ายนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ที่หนึ่งค่ะเราชิมดูไก่
ทำไมต้องชิมไก่ก่อนนะ
เพราะมันต้องให้ป้อนไงสัตว์ประหลาดมันมีหัวนมสองจุกด้วย
ตลกยังไง เห็นหรือว่ามันถ้าจะอร่อย
อร่อยฝีมือพี่ไง เนี่ยมันใส่หมวกกระทะทองแดงเห็นไหมเนี่ยลองสกินสเต็กนี่อร่อยนิดนึงสเต็ก เราทำอันนี้ใหม่นะเดี๋ยวก่อนเพราะเมื่อกี้เผลอไปหยิบมัน
ทำไมต้องทำอันนี้อีกอ่ะ
เพราะเมื่อกี้เผลออาจจะ เอาสเต็กไปป้อนให้ สัตว์ประหลาดเยอะๆไงก็เผลอไปกดอันนี้ให้ไปป้อนก็เลยหมดเลย พี่ทำใหม่แล้วนะ นี่ค่ะ ยำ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  อร่อยเนี่ยอร่อยเราชิมน้ำดู
ทำไมมันต้องอร่อย
ก็รสชาติมาอร่อยไง มันไม่เห็นหัวนมมันเหรอเนี่ยหัวนมมันเนี่ย
มันก็เห็นอยู่ ทำไมไม่เอาคนหัว
นะฮะ เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะคะเพื่อเลือกอาหาร โอเคอ้าว โอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะการเลือกอาหารนะคะอันนี้ก็จะเอาแตงโมเนี่ยไปปั่นค่ะ โอ
กินน้ำแตงโม
้น้ำแตงโมนี่อร่อยมากเลยนะหวานกลมกล่อม ต่อไปก็เอาเส้นสปาเกตตี้นะคะไปปาดค่ะ
ทำไมต้องป่าทำไมไม่ต้มอ่ะ
ก็มันมีไอเศษอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยโอ เคต่อไปนะคะก็เอาเส้นสปาเกตตี้เนี่ยไปต้ม
ต้ม
ให้มันแบบนุ่มๆนะคะ ต้ม
เอาทอดก็ดีเหมือนกันแต่ว่า
ถ้าทอดมันจะเป็นเกี๊ยวนะ
เกี๊ยว
งั้นเราเอาปลาไอ้พวกนี้ไปเก็บก่อน
ปูมีปลาด้วย มีปลาด้วย
อันนี้เราจะเอาไปทอดนะ
ทอด ว่าต้ม
ใส่เกลือนะคะใส่มะนาว เรียบร้อย
ระวังมันร้อนเลยนะ
มันเป่าให้แล้วอ่ะ ปลาเนี่ยไป นี่เลย นี่แบบ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือปลาไงปลาที่แบบ หอม
โอ้ใส่เกลือด้วย
อันนี้เดี๋ยวเราจะปาดก่อนนะมันจะได้กินเยอะๆไง เราจะเอาไปทอดนะอันเนี้ย
ไม่เห็นเยอะสักหน่อยเลย
นั่นแหละไม่เห็นเยอะเลยเนาะ
มันแค่3 อันเอง
ก็4 อันแล้วนี่ เมื่อกี้ฉันไม่ซื้อ
จริงด้วย ไม่ใช่
ใส่เกลือหน่อย เรียบร้อย
ทำไมมันตกอ่ะ
เอาลองชิมนี่ดู ถ้ามันไม่อร่อยไม่เป็นไร
ก็ดี
นะคะ ปลา
น้ำมันแข็ง
ปลาอร่อยอ่ะ
อะไร
สปาเกตตี้จะอร่อยไหมเนี่ย ไม่ค่อยอร่อยอาบน้ำแตงโม อร่อยอ่ะ โอเคค่ะสำหรับนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับ ให้Toon Milli Sky TV กันด้วยนะคะจะได้ดูก่อนใครเลยเนาะก็กดติดตามนะจะได้ดูก่อนใครเพื่อนๆเลยทุกคนเลยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจุ๊บจุ๊บ
ย เล่นต่อไหม